เสียงเชียร์ดังกระหึ่มทั่วสนามชลบุรี เมื่อทั้งสองทีมเดินลงสู่สนามในเกมชิงเหรียญทองฟุตบอลหญิง ฟิลิปปินส์ในชุดสีน้ำเงินเต็มไปด้วยความมั่นใจ หลังสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้ารอบชิงเป็นครั้งแรก ขณะที่เวียดนามในชุดสีแดงแชมป์เก่าหลายสมัยยืนเรียงแถวด้วยสีหน้าที่จริงจัง เกมนี้ไม่มีใครอยากพลาดเพราะนี่คือ 90 นาที หรืออาจมากกว่านั้นที่จะตัดสินว่าใครคือราชินีลูกหนังอาเซียน เสียงนกหวีดเริ่มการแข่งขันฟิลิปปินส์เป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อน เปิดเกมด้วยความรัดกุมเน้นการต่อบอลสั้นในแดนกลางขณะที่เวียดนามเลือกเพรสซิ่งสูง พยายามบีบพื้นที่ตั้งแต่นาทีแรก เกมช่วงต้นเป็นไปอย่างสูสีบอลส่วนใหญ่อยู่ในแดนกลางทั้งสองทีมยังอ่านเกมกันอยู่ยังไม่มีใครกล้าเปิดหน้าแลกมากเกินไป นาทีที่ 12 เวียดนามได้ลุ้นครั้งแรกจากการยิงไกลนอกกรอบ บอลพุ่งแรงแต่ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูฟิลิปปินส์ เสียงเชียร์จากฝั่งเวียดนามเริ่มดังขึ้นทันที ฟิลิปปินส์ไม่ตกใจพยายามตอบโต้ด้วยเกมริมเส้นอาศัยความเร็วของปีกเติมขึ้นมาเปิดบอล แต่แนวรับเวียดนามยังยืนตำแหน่งกันได้ดี เกมผ่านไปถึงนาทีที่ 25 ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นการปะทะเริ่มหนักขึ้นทุกจังหวะ เวียดนามครองบอลมากกว่าเล็กน้อย และเกือบได้ประตูจากลูกเปิดเข้ากลางที่แนวรุกวิ่งเข้าชาร์จ แต่บอลเฉียดเสาออกไปนิดเดียวแฟนบอลทั้งสนามถอนหายใจพร้อมกัน นาทีที่ 33 ฟิลิปปินส์มีโอกาสสวนกลับเร็วบอลถูกแทงทะลุแนวรับเวียดนามกองหน้าฟิลิปปินส์หลุดเข้าไปยิง แต่ผู้รักษาประตูเวียดนามออกมาปิดมุมได้อย่างยอดเยี่ยม ป้องกันไว้ได้แบบหวุดหวิดเกมยังคงเสมอ 0-0 ช่วงท้ายครึ่งแรกเวียดนามส่งบอลเข้าประตูได้สำเร็จจากจังหวะชุลมุนหน้าประตู แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงเป็นลูกล้ำหน้า ทำให้ประตูถูกยกเลิกเกิดเสียงโห่และเสียงเชียร์ปะปนกันไป จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 0-0 แต่รูปเกมบอกชัดว่านี่คือรอบชิงที่ไม่มีใครยอมใคร ครึ่งหลังเริ่มขึ้นฟิลิปปินส์ปรับเกมรุกมากขึ้นกล้าเติมเกมจากแดนหลังเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษบ่อยขึ้น นาทีที่ 52 มีจังหวะยิงเน้นๆแต่บอลไปตรงตัวผู้รักษาประตูเวียดนามอีกครั้ง เวียดนามเริ่มถอยมาตั้งรับลึกและรอสวนกลับเร็ว นาทีที่ 65 เวียดนามได้โอกาสทองจากการหลุดเดี่ยว แต่กองหน้าจับบอลยาวไปนิดทำให้ผู้รักษาประตูฟิลิปปินส์พุ่งออกมาสกัดได้ทัน เกมเริ่มตึงเครียดทุกจังหวะมีความหมายเสียงกองเชียร์ดังไม่หยุด ช่วง 15 นาทีสุดท้ายทั้งสองทีมเริ่มเล่นอย่างระมัดระวังมากขึ้น ไม่มีใครอยากเสียประตูในช่วงนี้ จังหวะเข้าบอลหนักขึ้นกรรมการต้องเป่านกหวีดหยุดเกมหลายครั้ง แต่สุดท้ายครบ 90 นาทีสกอร์ยังคง 0-0 ต้องต่อเวลาพิเศษออกไป ในช่วงต่อเวลานักเตะเริ่มแสดงอาการล้าแต่หัวใจยังสู้ฟิลิปปินส์พยายามเปิดเกมบุกหวังจบเกมให้ได้ ขณะที่เวียดนามอาศัยประสบการณ์คุมจังหวะเกมไว้นาทีที่ 108 เวียดนามเกือบได้ประตูจากลูกยิงไกล บอลพุ่งชนคานอย่างจังเสียงเฮดังลั่นสนาม ฟิลิปปินส์ตอบโต้ทันทีในช่วงท้ายต่อเวลา แต่การยิงครั้งสุดท้ายยังไม่เฉียบคมพอ ครบ 120 นาทีเกมยังไม่มีประตูต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษท่ามกลางความกดดันมหาศาล การยิงจุดโทษเริ่มขึ้นทั้งสองทีมยิงกันอย่างแม่นยำผลัดกันเข้าผลัดกันกดดันจนสกอร์ยังคงสูสีต้องเข้าสู่ช่วงซัดเดนเดททุกสายตาจับจ้องไปที่ผู้รักษาประตู จังหวะตัดสินมาถึงนักเตะเวียดนามยิงจุดโทษแต่ผู้รักษาประตูฟิลิปปินส์พุ่งปัดไว้ได้อย่างสุดยอด เสียงเฮดังสนั่นนักเตะฟิลิปปินส์วิ่งกรูเข้ามาฉลองทันที พวกเธอล้มลงด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ ฟิลิปปินส์ชนะการดวลจุดโทษ 6-5 หลังเสมอ 0-0 คว้าเหรียญทองฟุตบอลหญิงซีเกมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะแต่คือสัญลักษณ์ของความเชื่อความพยายามและหัวใจนักสู้ที่เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับฟุตบอลหญิงฟิลิปปินส์อย่างแท้จริง